สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายนุ้ยแคนาดาคือเก่าละจ้า ยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยเนาะจ้า ลาวก็ได้โพสต์ว่า มางานแต่งเสี่ยวฮักครับ หมอลำบ๊อบบี้ธีรวัฒน์ อีกโพสต์ลาวก็ว่า สาธุกับเสี่ยว ถ้าบ่มีงานแบบนี้ก็บ่ได้พ้อกันไง ตำสาธุ ซั่น ยิ้มหวานแล้วลาวอะ ตาหวาน เอฟซีหลายๆ ท่านก็เข้ามาแสดงความยินดีกับหมอลำบ๊อบบี้ธีรวัฒน์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นงานแต่งเพิ่นก็ยินดีนำเด้อจ้า เอฟซีหลายๆ ท่านก็มาคอมเมนต์คลิปกินสาโทบอสบอยเนาะค่ะเนาะ งานนี้มีเฮ รอตื่นเช้าก่อน ฮ่าฮ่า ประวัติเคยมีเด้อจ้า จอดนอนตามปั๊มน้ำมัน ฮ่าฮ่าฮ่า เบาได้เบาเด้อบอสซอ ตื่นขึ้นมาบ่เจอเจ้าสิยากเด้ เอฟซีก็มาแซวเล่นเนาะค่ะเนาะ อีกท่านนี่ก็ว่า ยิ้มหวานตาหวานกว่าเก่าอีกจ้า อีกท่านก็ว่า หล่อบ่แพ้กันเลยสองหนุ่มสองมุมจ้า แล้วก็กับเพื่อนสนิทแล้วเนาะจ้ะเนาะ อีกท่านก็ว่า บอสบอยบอกว่าเพื่อนอ่อนกว่าบอส ดูแล้วเหมือนรุ่นเดียวกันเลยค่ะ อีกท่านก็ว่า เมื่อคืนก็แสดงเหนื่อย วันนี้ก็มางานเก่งที่สุดจ้า อีกท่านนี่ลาวก็ว่า เพื่อนเจ้าบ่าวขับรถกลับได้บ่น้อ ฮ่าฮ่าฮ่า เอฟซีหลายๆ ท่านก็เข้ามาแสดงความยินดีนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แซวบอสเล่นกับหมู่ลาวเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องยายนิวแคนาดาแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you บ๊ายบาย